ลานนาบุญ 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 อบอุ่นความรักสมัครสมาน ฟ้าขาวพราวเด่นเป็นพยาน รื่นรมสุขสำราญนานมา ลานนาบุญ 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 แหล่งเริ่มเพิ่มพูนการศึกษา สร้างเสริมคุณธรรมจรรยา พัฒนาเยาวชนชาติไทย
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนวัดลานนาบุญน้อมหงเสดชอุปถัมภ์ทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวนริศลาโชคชยสุนทร รองผู้อำนวยการสถานศึกษา รับผิดชอบดูแลในกลุ่มบริหารงานวิชาการ และกลุ่มบริหารงานบุคลากรค่ะสำหรับเรื่องการจัดการเรียนการสอนนะคะ ในระหว่างวันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2565 ถึงวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2565 นั้นนะคะ จะเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบทางไกล ก็คือการเรียนแบบออนไลน์นะคะ การเรียนออนไลน์ก็คือการเรียนตามตารางเวลาเรียนที่คุณครูแต่ละสายชั้นนะคะ ได้ส่งและแจ้งผู้ปกครองไป แล้วก็จะเป็นการเรียนแบบ on demand on air นะคะ คือเป็นการเรียนจากคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งให้ และเป็นการเรียนแบบ on hand ค่ะ คือเป็นใบงานเป็นการบ้านนะคะสำหรับในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นะคะ จะเป็นการเปิดเรียนในรูปแบบ on-site ซึ่งการเปิดเรียนในรูปแบบ on-site นี้นะคะ เป็นการเปิดเรียนแบบสมัครใจของผู้ปกครองและนักเรียนเอง ซึ่งทางโรงเรียนจะจำกัดจำนวน 400 คนนะคะ โดยท่านผู้ปกครองไม่ต้องมาทำ MOU แล้วนะคะสำหรับผู้ปกครองหรือนักเรียนท่านใดที่ทำ MOU ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ถือว่าครั้งนี้นะคะเป็นการลงทะเบียนใหม่ โดยเป็นการลงทะเบียนผ่าน Google Form ซึ่งทางคุณครูประจำชั้นจะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มของแต่ละสายชั้นนะคะ ขอให้ผู้ปกครองและก็นักเรียนติดตามตรงนี้ เพราะทางโรงเรียนจะยึดถือการลงทะเบียนผ่าน Google Form นั้น เป็นการลงทะเบียนมาเรียนตามความสมัครใจเลยค่ะ แต่สำหรับท่านผู้ปกครองท่านใดและนักเรียนท่านใดนะคะ ที่ไม่สะดวกในการมาเรียนที่โรงเรียน เราก็จะยังเป็นจัดการเรียนการสอนแบบทางไกลเช่นเดิมนะคะ ก็คือเป็นออนไลน์ on demand on air แล้วก็ on hand ค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ทางกลุ่มบริหารวิชาการนะคะ เป็นห่วงบุตรหลานของท่านเป็นอย่างมากนะคะ คือเรื่องการส่งงาน อยากจะฝากท่านผู้ปกครองนะคะ กวดขันบุตรหลานของท่านในเรื่องการส่งงานที่ยังค้างนะคะ กับคุณครูประจำชั้น ขอให้นักเรียนที่ยังมีงานค้างอยู่นั้นนะคะ ให้ติดตามผ่านทางคุณครูประจำชั้น หรือคุณครูประจำวิชานะคะ ขอให้ติดตามให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2565 นะคะ มิฉะนั้นนะคะทางโรงเรียนจะมีหนังสือแจ้งเตือนติดตามการส่งงานไปยังท่านผู้ปกครองนะคะ และอีกหนึ่งเรื่องนะคะจากกลุ่มวิชาการนะคะก็คือขอประชาสัมพันธ์ในช่วงระหว่างวันที่ 11 ถึง 31 มกราคมนี้นะคะทางโรงเรียนก็ได้มีกิจกรรมสอนเสริมนะคะคือ กิจกรรมการ เรียนดนตรีไทย นะคะแล้วก็เป็นการเรียนกีฬาคือฟุตซอลนะคะในการเรียนดนตรีไทยนะคะทางโรงเรียนจะเปิดรับสมัครนักเรียนเพียงแค่30คนเท่านั้นนะคะจะเปิดสอนในวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 9 โมงถึง 14 นาฬิกานะคะโดยคุณครูจะส่ง Google Form นะคะให้นักเรียนได้สมัครเรียนผ่านทาง Google Form นะคะเดี๋ยวทางโรงเรียนก็จะส่งผ่านไปอีกทีนึงจะรับสมัครนักเรียนระดับชั้นป.3 ถึงป.5 นะคะ ส่วนวันที่จะเริ่มเรียนวันไหนทางโรงเรียนจะทำหนังสือชี้แจงแจ้งท่านผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งและอีกหนึ่งรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับการเรียนฟุตซอลนะคะก็เรียนจันทร์ถึงศุกร์เช่นเดียวกัน รับสมัครนักเรียนชั้นป.3 ถึงป.5 นะคะจำนวน 20 คนนะคะส่วนเวลาเรียนก็คือ 10 โมงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งนะคะ แต่ท่านผู้ปกครองนะคะจะต้องรับผิดชอบเรื่องอาหารกลางวันการมารับมาส่งของนักเรียนเองนะคะ สำหรับในเรื่องของกลุ่มบริหาร ฝ่ายของบุคลากรนะคะทางโรงเรียนเรานะคะก็ได้มีบุคลากรใหม่นะคะมาเพิ่ม2ท่านนะคะ1ก็คือคุณครูวิภาวรรณลิขิต บรรณศักดิ์และคนที่2นะคะคือคุณครูก้องเกียรติจรพงศ์นะคะ ก็เดี๋ยวคุณครูทั้งสองท่านจะได้แนะนำตัวให้ท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่านนะคะได้รู้จักต่อไปค่ะ สำหรับการสอบนะคะในเทอมนี้เราก็มีการสอบปลายภาคเช่นเดิมนะคะในวันเวลาก็จะแจ้งให้ท่านผู้ปกครองทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ว่านักเรียนที่จะมาเรียนในออนไซต์หรือว่าออนไลน์นะคะก็จะเป็นการสอบข้อสอบในชุดเดียวกันค่ะและจะมีอีก3ระดับชั้นนะคะที่จะมีการสอบพิเศษขึ้นมาคือระดับชั้นป.1 ป.3 แล้วก็ป.6 นะคะการสอบของระดับชั้นป.1 ก็คือเป็นการสอบ RT หรือการทดสอบการอ่านนะคะจะอยู่ในช่วงวันที่1ถึง4มีนาคมพุทธศักราช 2565 ค่ะสำหรับสายชั้นป.3 ก็จะเป็นการทดสอบ NT นะคะ จะสอบในวันที่ 14ถึง18 มีนาคมพุทธศักราช 2565 ค่ะและสำหรับพี่ป.6 นะคะเป็นการสอบ O-NET นะคะเป็นการทดสอบระดับชาตินะคะจะสอบในวันที่ 12 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2565 ค่ะ สำหรับชั้นป .1 ป .3 และป .6 นะคะที่สอบ RT NT และ ONET นะคะจะเป็นการสอบตามความสมัครใจของนักเรียนเองค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องที่ทางกลุ่มงานบริหารวิชาการและงานบุคลากรนะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะก็ขอฝากนักเรียนและท่านผู้ปกครองนะคะช่วยกวดขันบุตรหลานของท่านในการเข้าเรียนในการติดตามงานที่ยังค้างอยู่นะคะก็หวังว่าในเร็ววันนี้เราก็จะได้กลับมาเจอกันในโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ